ดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาว วันนี้แม่น้องณดามาตามโค้งสุดท้ายแม่บาย แม่บายไม่ได้ฝันพี่น้อง แต่ว่าหลานชายเพิ่นเมื่อในวันพระหลานชายเพิ่นคิดจังได้บอกเลขเพิ่นสองตัวหางเดียว เพิ่นบ่เคยบอกเลยจ้ะแต่ว่า จะคิดจังได้เพิ่นบอกเลขจ้ะงวดนี้สองตัวหางเดียวไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ วันนี้มาหาแม่บายกับน้องแท็กเตอร์เป็นยังไงคะแม่แม่สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
สำบายดีบ่
สำบายดีอยู่จ้า
มื้อนี้บ่ได้ไปเก็บเห็ดบ่คะ
บ่จ้าเฮ็ดเซาออก
เฮ็ดบดโคกแล้วจ้ะ
เก็บแต่ข้าวโพดแม่นบ่ค่ะแม่เลาปลูกข้าวโพดอยู่ประมาณคร่าวๆเนาะบ่ได้งานดอกขายนิดเดียวบ่พองานขายพอได้
ข้าวโพด บ่พองานดอก พอได้ซื้ออาหารไปมื้อๆวันๆ
อยู่กับหลานนะคะ สองคนยายกับหลานนะคะนี่นะคะน้องแท็กเตอร์นะคะ
จ้า
จะให้หวัดดี FC เพิ่นก็หวัดดีบ่ได้เนาะบ่เป็นหยังเพราะว่ายกมือบ่ขึ้นนะคะ
ยกมือบ่ขึ้น จ้าเฮ็ดได้ส่ำนี้
เพิ่นเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ นะคะงวดที่ผ่านมา FC ก็โชคดีนำเพิ่นก็ฝากมาให้รอบแรกนนทิยามอบไปแล้วนะคะ
บ่เป็นหยังแม่เอาเป็นหยังมันบ่แม่นอาวุธจ้ะ
มอบไปแล้วรอบแรกหรือซื้อว่ารอบแรกนะมอบไป 2,500 นะคะ รอบนี้ก็มีอยู่
จ้า
2,000 2 คน คุณพี่กุลฝากมาให้แม่บายกับน้องแท็กเตอร์ 2,500 บาทนะคะเพิ่นบอกว่า อยากให้ซื้อรถเข็นให้น้องเขาเวลาเขาเข้าห้องน้ำ
อ๋อ อืม
หรือไป ข้างนอกจั่งซี้นะจะไปได้บ่เพราะว่าแก
จ้า ไปบ่ได้เพราะว่านั่งบ่ได้แล้ว
บ่มีแรง ไม่มีแรงเนาะแม้กระทั่งยกมือหวัดดีก็ไม่มีแรงเนาะ
จ้า บ่ได้ กินข้าวก็ได้ป้อนเนาะ
นะคะ
อืม
ซอยตัวเองบ่ได้นะคะ
แค่นั่งซื่อๆนั่งก็
คุณพี่กุลฝากมาให้
เอ้าอย่าเล่นลูกมันสิ
2,500 บาท แล้วก็มีคุณสวัสดิ์300นะคะ รวมจำนวนเงินทั้งหมดทั้งมวล 2,800 บาทนะคะ
จ้าสาธุ
ถึงมือแล้วเด้อค่ะ แม่อวยพรให้ FC นะคะ
จ้าจ้าจ้า จ้า ขอให้ FC ถูกเลขเด้องวดสิมานี่ก็เลย อัน แม่บายบ่ฝันดอกแต่ว่าหลาน
เอา
คลิปแรกที่นนทิยามาตามรู้สึกว่าแม่บายจะ เพื่อนบ้านฝากมาลงเนาะจะเป็น 60 กับ
จ้า
90 เนาะ
จ้า
มื้อนี้จะมาตามเป็นโค้งสุดท้ายบ่ฝันบ่ค่ะ
บ่ฝันแต่ว่าหลานบอก
น้อง
น้องแคคเตอร์เนี่ยบ่จ้ะ
น้องแท็กเตอร์บอก
อืม
บอกตัวใดค่ะ
97
บอกมื้อนี้บ่แม่
จ้าบอกมื้อนี้ล่ะ
มื้อนี้เป็นวันศีล
F แม่นวันศีลวันศีลน้อย
เราเคยบอกบ่จ้ะ
บ่
โอ้บอกเป็นตามันแท้เนาะ
บ่เคยบอก
อ๋อแสดงว่าแม่บ่ฝันแม่ว่าพวกหนู
อ๋อ
แม่น
จะมาก็ได้ถามหลานเพื่อได้เลขฝาก
จ้า
FC โอ้
จ้า บ่เคยบอกจักเที่ยดอก
97ให้ FC โชคดีนำเด้อน้องแท็กเตอร์
ครับครับแม่ลูก
ครับหน่อยลูกเด้อ พยักหน้าเร็วๆให้
ครับครับเร็วลูก
FC โชคดีนำเด้อ
ครับแม่ลูกจะได้
เพิ่นจะได้ฝากครับละ
ครับเพิ่นว่า
ครับ
FC จะได้ฝากเงินมาให้ค่าขนมอีกเนาะลูกเนาะ
ครับผมเด้อลูก
พยักหน้า เลข97นี่มันอยู่บนหรืออยู่ล่างเนาะเนาะ
โอ้ยเราบ่
รู้จักบนจักหลางบ่น้อไอ้เตอเนี่ย <laughs> เพราะว่าเราบ่รู้หนังสือเด้อพี่น้อง
บ่แล้วแต่หนังสือก็บ่รู้ เราบ่รู้หนังสือเลยเด้
เพิ่นเว้าแฮงๆเลยบ่แม่97
อันนี้แหล้วเพิ่นก็บ่มาตะออกแม่
อันนี้
จ้าจ้า
ที่แรกเพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นว่าทีละโตบ่แม่
ทีมเอียดว่าเก้า
จ้า
โดนเติบว่าเจ็ด
อ๋อเก้าแต่ยังเจ็ดนานๆเจ็ดจังตามมาบ่จ้ะ
อืม
แม่นเจ็ดมานำก้น
อ๋อจ้ะ
อ๋อที่แรกแม่ว่าให้ตัวเดียวมันบ่มี
จ้า
แม่น
คำสิซื้อเนาะ
เพิ่นก็เลยคิดโดนเติบ คิดแล้วเพิ่นเลยว่าเจ็ด
อื
แต่ว่าเพิ่นบ่รู้หนังสือเด้อค่ะเด้อ
ม
FC เอ้ย
บ่รู้ตัวเลขเนาะอืม
เพิ่นหัวแต่สิบอกติเด้
จ้ะ
เท่าที่รู้ตอนน้องเขายังแล่นได้อิหยังได้ไปโรงเรียนฮอดปใดแม่
ฮอดอันป.2
เรียนฮอดป2แล้วก็บ่มีแรง
จ้ะ แล้วแต่ว่าเราก็บ่รู้หนังสือดอกเราไป
จ้าจ้า
ไปเฉยๆ
คบหมู่คบพวกซื่อๆความรู้สึกเรามันช้า
อืม อืมอือๆ
พัฒนาการเราบ่แม่นความรู้สึก
จ้า
แต่ว่ามื้อนี้แปลกเด้พวกหนูลงรถมาแกยิ้มเลย
พัฒนาการเพิ่นช้า ยังว่า
ยิ้มทุกเที่ยสิบ่ยิ้ม
แต่ว่า ยายก็แปลกคือกันนะเราบ่เคยบอกเด้
อืมแปลก เอ ออยู่กับหลานมาจนป่านนี้หลานบ่เคยบอกเลข
บ่ บ่เคยบอก
เอา
เพิ่นบ่รู้จักฮอดเลขเก้าเลขหยังพู้นแหล้ว
ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิต
เพิ่นก็มีแต่วาดรูปวาดหยังเล่นซื่อๆ
อืมจ้า
อื
ตัวหนังสือนี่เพิ่นสิบ่รู้เลย
ม
จ้า
อืมอือๆๆๆสรุปว่าโค้งสุดท้ายของแม่บายแม่บายไม่ฝันคลิปแรกนี่เลขเพื่อนบ้านเอามาฝากให้
เว้าเว้าไปตาโตนคักแท้เนาะ
FC มี60กับ90คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ
อันนี้ของหลานอันนี้
หลานน้อยบอกคือน้องแท็กเตอร์ที่นั่งอยู่ตรงหน้านี่น้องแล้วเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นคนพิการนะคะไม่มีแรง
น้องพิการ เด็กพิการ
บ่แน่ดอกเพิ่นอาจจะอยาก
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ
หนังสือก็บ่รู้อีกซ้ำ
เพิ่นบอกหางเดียวคือ97นะคะเฮาก็เลยเขียนกันให้คือ67 67เป็นโตกัน
แม่นเก่ามาก็กลับนี่เจ้านั่นอยู่ดอก
แปลกเนาะ
อืม
คันสิถามอีกเพิ่นสิบอกบ่ฮึ
บ่เด้บ่เด้
ว่า เว้าครั้งเดียวจบบ่แม่อืม
แม่น
ก็บ่แน่ดอกเพิ่นอาจจะอยากให้แบบว่าอยากตอบแทนที่เพิ่นเอาเงินเอาหยังให้เนาะจ้ะเนาะ
เออเนาะเพิ่นอาจจะ
จัก
อืม
อยากตอบแทน FC
ถามมึงอีกติ
อืมจ้ะ
FC ถามลองเบิ่งดูเลาสิบอกบ่
ถ้าถือตัวออกตัวนี้ใช้โยเลยเด้อ
คันถามก็ย้านเลาบ่เว้าเนาะเพราะว่าเรา
เลาก็จั่งซี้แหล้ว
พวกหนูบ่สนิทเลาเนาะอืมให้ FC โชคดีนำเด้อลูกเด้อ
ครับผมแม่ลูก ครับเท่านั้นล่ะ
อืม
เลาก็บ่เบิ่งหน้า
กินข้าวเช้าแล้วบ่แม่
กินแล้วป้อนแล้ว
อืม ก็อยู่จั่งซี้บ่คะ
อยู่จั่งซี้แหล้ว
อืม
ไปวัดมาก็บ่ว่าสิเมี้ยนเรือนเก็บดอกไม้ขึ้นไปปักแจกันแล้วก็มาป้อนข้าว ป้อนข้าวแล้วว่าสิต้มข้าวโพดโอ๊ยสิเอาข้าวโพดให้เด้อลืม
คันน่ะไปวัดก็หลานอยู่คนเดียว
เลานอนบ่ทันตื่นไปวัด
อ๋อ
ไปวัดตลอดวันศีล
จ้ะ
อ๋อเอากุญแจก็ล็อกไว้บ่แม่
ของไว้ซื่อๆย้านหมาย้านอันอิหยังเข้า
อืมอือๆๆ
ข้าวโพดต้มเอาเกียใส่เด้อมันจั่งสิหวานบัดนี้เวลาสุกแล้วฟ้าวเท้าออกจากน้ำอย่าไปแช่น้ำ
แม่คือบ่เอาไว้ขาย
บ่
อืม
ยามขายก็ขายยามไปกินก็ไปกินอยู่หม้อก็สิให้แก้มนำอยู่
เพิ่นพี่น้องเพิ่นเอาเพิ่นเก็บข้าวโพดให้เพิ่นได้เพิ่น
เนาะเพิ่นสิเอาข้าวโพดไปขายเพิ่น
เพิ่นเอาข้าวโพดให้
เห็นแอดมินมาเก็บข้าวโพดให้เอ้าบ่แม่นเลขสิเข้าติข้าวโพดข้าวโพบ่บัดนี้เอ้า
เออข้าวโพด
นั่นแล้วข้าวโพดข้าวโพดแล้วบัดนี้ลองเบิ่งตัว
เขาทั้งบนทั้งล่างเด้อ
<laughs> แล้วสิเก็บอยู่หั่นใส่ให้อีก
จ้า
แล้วไปแป้งเอาไปต้มเด้
เป็น ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะเพิ่นปลูกอยู่ข้างๆบ้าน
แม่น้องดากับนนทิยามาเพิ่นก็เอาโคนข้าวโพดให้พี่น้องนี่จ้ะ
นะคะสรุปว่าในคลิปนี้โค้งสุดท้ายของแม่บายกับน้องแท็กเตอร์แม่บายบ่ได้ฝันเลยแม่นบ่ค่ะแม่
จ้า
คือ
แค่ไปถุง
60กับ90นะคะสำหรับคลิปนี้โค้งสุดท้ายแม่บายไม่ฝันแต่น้องแท็กเตอร์บอกโดยที่ ไม่เคยบอกมาก่อนบอกครั้งแรกในชีวิตแม่นบ่แม่หนูเว้าถูกบ่
แม่นจ้า
เขาบ่เคยบอก
บ่เคยบอกยายจักเที่ย
แม่แล้วว่า ได้ยินข่าวว่านนทิยาจะเอา น้ำใจที่ FC โอนมามอบให้เพิ่นก็เลยว่าเพื่อมาแล้วบ่มีเลขสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยถามหลานนะคะถามน้องแท็กเตอร์น้องแท็กเตอร์บอก9แล้วก็บอก7นะคะ เขาบอกแล้วเขาบอกทีละตัวงามค่ะแม่งาม
เลขงามเด้นี่ เลขงามเด้นี่เลข
สรุปว่าในคลิปนี้นะคะโค้งสุดท้ายของแม่บายน้องแท็กเตอร์บอกครั้งเดียวคือ97นะคะเฮาวงให้ใหญ่ๆคือ97เป็นตัวเน้นตัวกันก็คือ67สาเหตุที่เฮ็ดแบบนี้เพราะว่า เลข9กับเลข6เป็นเลขคล้ายๆกันเอ้า ถ้ามันออก91อันนี้ <laughs> 7มันคือเลข1แถบางครั้งเนาะแต่ว่าเขาเว้าเป็นโตเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
เขาบ่ได้เขียนเขาเว้าเป็นโตคือ 97นะคะ
เขาบอก 97
พิจารณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะน้องเขาบ่เคยบอกแต่เก่าคนบ่เคยบอกบอกงวดแรกนี่สิเฮงเด้เนาะแม่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเขาลงจากรถเพิ่นก็ยิ้มใส่แล้วเนาะจ้ะเนาะ
แม่นทุกเที่ยเฮาลงจากรถนี่เพิ่นสิบ่ เพิ่นย้านคนแปลกหน้าเนาะเที่ยวนี้เพิ่นยิ้มใส่นะ
เพิ่นย้านอ่ะ
ลงไปเลยก็ใส่เข้าไป สวย
ข้าวโพดข้าวเหนียว
แซ่บได้จ้ะนี่
อืม
อ้าวก็จะเอาถุงแล้วก็เอาเลยค่ะ
จ้าขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้ข้าว โพดให้เลขเขาเด้อแม่เด้อ
เลขเขาด้วยเนี่ย
จ้าเข่าตัว
ให้ FC โชคดีนำเด้อ
เข่า
ทางย่านบ่เห็นอยู่ทางย่านบ่อยู่บ้านเนาะ
ฝนตกก็ได้ไปใส่ดอก
อยู่กับหลานสองคนเนาะ
นี่ก็สิต้มให้แท็กเตอร์กิน
แม่แป้งสิถามหยังบ่ แม่น้องระดาก็บ่ถาม
ยิ้มหวานก่อนดูยิ้มหวาน FC ดูนะ <laughs> กินข้าวแซ่บบ่
บอกแม่แป้งนะลูกบอกครับ
อืม
เขาจะบ่ใครเบาดอก
เว้าน้อยๆแม่นบ่คะ
เราบอกน้อย
เบาน้อยๆ
ถามบ่ถาม ถ้าเป็นวันศีลนี่ปกติแล้วเพิ่นเป็นหยังก่อนแม่
เพิ่นสิอาละวาด
ๆ
อาละวาดแบบใดแม่
ด่าแม่ไปทั่วทีปอยากเว้าหยังก็เว้าไป
เพิ่นสิหงุดหงิดเพิ่นเนาะ
หงุดหงิดเราแล้วเนาะ
อยากเว้าหยังก็เว้าไป
แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันศีลบ่อาละวาดบอกเลขอีกต่างหาก
อารมณ์ดีอีกต่างหาก
อาละวาดแต่เมื่อวานนี้แล้ว
อ๋อ
อ๋อเอา
ก่อนวันศีล
วันเมื่อวานวันโกนเนาะ
แม่นวันโกน
แปลกเนาะ
หันวันโกนบ่อาละวาดกัห
หนูสังเกตแล้วคนพิเศษนี่วันศีลมักบอกเลขคือพ่อเมาวันศีลนี่ย่างอ้อมบ้านแล้วก็บอกเลขคนไป
ลังวันศีลมา ปกติบ่บอกจักเที่ยเด้แป้ง
อื
จ้ะ
มาแต่สินั่น
ม
มื้อนี้เด้
ว่าไปตามมันแท้อุ้ยไป ออกจากคลิปนี้ก็ชีวิตต้นนั้น
เอาอีหลีวันศีลอัน แม่ก็บ่เคยถามเลขนำเลาถามเลาก็บ่บอกแหม
จ้ะ จ้ะจ้ะคือเคยถามแล้วแต่เราก็บ่บอกกันบ่จ้ะ
อืม
บ่เลา
อ๋อเคยถามอยู่
ว่าบ่รู้เลาว่าบ่รู้
อืมจ้ะจ้ะ
อ๋อเคยถามอยู่แต่บ่บอกเที่ยวนี้คิดจั่งใดเนาะ
จักแหล้ว
บ่แน่เดะเนาะ
โอ้แม่สิเอาอยู่เดะนี่
อ้าวให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่บายกับน้องแท็กเตอร์นะคะ
โอ้เลขงามเด้
หางเดียว 97 ขอให้โชคขอให้หมาน
จ้ะ
97 นี่งามขนาดเด้นี่
ขอให้เฮงๆปังๆนะคะขอบคุณ FC นะคะที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับแม่บายกับน้องแท็กเตอร์นะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะถึงมอบมาที่หลังโอนมาที่หลังเฮาก็โอนมามอบที่หลังรอบ2รอบ3ทุกบาททุกสตางค์ถึงช้าถึงเร็วก็ถึงคือเก่านะคะ ขอให้กุศลผลบุญที่ทำบุญกับแม่บายกับน้องแท็กเตอร์ในครั้งนี้ขอให้ FC โชคดีตลอดปีและตลอดไปโชคโชคมันๆนะคะ
มันหมานเด้ อ
สาธุ